สวัสดีครับผม เอฟ ซี ที่ติดตามทุกท่านครับ กินคือเก่าครับวันนี้ใส่บ่วงหนู ใส่เรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้ ลุ้นกันตอนเย็นครับ
เก็ตเตอร์ลงเก็ตเตอร์ลง
คืนนี้จะมานไหม ติดตามเลยครับผม พี่น้อง นี่ครับผมสี่คน มายามหนูไหน ย้ายเลยนะ เออถึงแล้วพี่น้องพี่น้อง เร็วถึงแล้วถึงแล้ว
มาทางนี้เหรอเฮ้ย
อือ ยังไงเนี่ยมายังไงเนี่ย
ดูบาเลยนี่แมวนะนี่ ลูกหมดแล้วเนาะเหลือแต่แม่เนาะ นี่
ไหนหันก่อนดิถ่ายภาพนิ่งก่อน
ใหญ่กับแขนอะ
จับไว้ก่อน มาเร็วมาเร็ว
ขนร่วงนะที่ดูเกมไหมแก ขนร่วงหมดอะ
ร้อย
ยังไม่มองหนูเห็นหนู
มันไม่ดินเลยพี่
เพิ่งถูกหรือเปล่า
เราเดินฝั่งนู้นเนาะเดินข้างบน เออจะน้ำ
ใหญ่อีกแล้ว วงใส่อยู่นู่นลากมานี่ อือมีบาอีกแล้วเด็ก
โคตรหอมอ่ะ
นี่
ครับ โอ้เฮ้ย
หลากเกิน
นี่นี่
มาจากนู่นน่ะ
นี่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  โอ้มัน
ก็วิ่งมาไง
โอ้ เข้ากันครับเข้ากัน
เอ้ย นี่จะออกอยู่ตรงนี้เอง ลากมาได้เตี้ยยางยาวหักนี่วะ วงยางยาวอ่ะ
หัวหักพี่
ฮะ
หัวหัก
อะไรหัวหัก
หัวเตี้ย
นี่ โอ้ยตัวที่ถูกมันนั่นวะนี่ ในที่มันกัดเกือบขาดน่ะ
อืม เออ
ขอภาพนิ่งหน่อยดิ
ถูกอยู่ห้อยลักเละอีก
ร้อยเรียบร้อย
เข้ากัน นี่เข้ากันกับตัวนี้
สองตัวใหญ่แล้วอุ้ยตัวตัวที่สองใหญ่กว่าหรือเปล่าวะ
ตัวสองใหญ่กว่าพี่ เข้ากันบ่พี่น้อง
มายังไงวะเนี่ยเอ้ยมาแล้วคืนนี้ โลหนึ่งแล้วมั้งเนี่ย
ลงแล้ว
ว่ะ
เฮ้ย
เอ้ยมายังไงจากตรงนู้นมานี่เลย
พี่เลยใช่สี่ร้อยตัวนี้แหละตัวนี้แหละ เอา เกี่ยวหัวหาดอีกอู้
ลากไปไงแล้วมันไม่พันตรงนี้อ่ะ
เออน้ำลากมาได้ไงวะ เออแล้วไม่ใช่ของผมคือสูงจะลากไกลนี่เหรอ
ลากเดินหาจนจะไปตรงไหนหรอก
ลากจากตรงนี้ไปนู่น
เคยเนาะเคยใกล้เนาะพี่เนาะ
ไหน
นี่ลากไปหนุ่มเคยใกล้ขึ้นอะไรครับดู
เขาขึ้นอย่างนั้นเลย
น้อง
เราคิดไปเรื่อยว่าพวกเปิด เบ็ดบดมือชีพเลยนั่นแหละ
รอบแรก สองตัว
ตัวใคร
เกี่ยวน้อยเลยเกี่ยว เอา เจอกันรอบสอง สวัสดีครับผม รอบสองครับผม
โอ้
ยำบวงหนู
หลัง
ชนบ่ เลื่อนไหมเหยียบเลยโอ้ไม่ใช่ ยำบวงหนูรอบสองครับ ที่มานวะน้องตรงนี้ได้ตัวใหญ่ไป
ที่ใส่สองอันเลย
หนึ่งตัวแล้วครับ
หนึ่งตัวเลย ถ้ามันคือคืออะไร โอ้คือคือ โอ้เป็นเทป
ลุ้นกันต่อ
เหมาะเลย โอ้โห
ตรงไหนนี่ ไม่เดินข้างล่าง
ฮะ
แต่ข้างบนใส่ข้างล่าง
นี่อะไรตรงนี้เยอะไอ้ที่สองอัน
ข้างบนข้างล่าง
แค่บนนี่เลย
ใส่กลับครับผม ทั้งกับเหล็กทั้งบ่วงครับวันนี้ ซ้ำไม้เก่าเขาครับ ไม้เก่ารอยเก่า ครับผมไปลุ้นกัน ครับพี่น้อง ถึงไม้ แล้ว ตรงนี้ขาดนะครับมาเย็น ขาดไปหนึ่ง
เนี่ยเลย
เอาบ่วงใส่
ฮะ ตรงไหนดี
ใส่ไว้ไหม
ตรงนี้
อืม มาเย็นขาดไปหนึ่งบ่วงก็ไม่ได้ออกมา ลองซ้ำดูครับผม
จะไม่ออกหรือเจ็บคอแล้วโว้
รอบสองก็ ไม่ได้สักตัวเลยครับผม ขาดีก่อกองไฟ นอนครับรอรุ่นตอนเช้า ครับน้องสวัสดีตอนเช้า เช้าแล้วครับผมเช้าแล้ว ได้เวลาแล้วครับผม เย็นเจี๊ยบเลยครับเช้านี้ เย็นคัก คักเย็นเนี่ยพี่น้องเอ้ย
หมดหวังนี้
โดนไหม หนูอ๋อไม่โดนนะ โอ้ยคุ้มค่าหนาววะนี่ เฮ้ย น้อง น้องโอ้ย น้องน้องน้อง
ไหนไหน
ใหญ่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  ใหญ่แน่นอนใหญ่แน่นอน
วัวมีบาร์ น้องเอ้ยมีบาร์ด้วยพี่น้อง
เฮ้ย เฮ้ยเห็น เฮ้ยอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าโอ้โห เฮ้ย บิ๊กอีกแล้วบิ๊กอีกแล้วใส่บิ๊กอีกแล้ว โอ้ ดึงดีๆกัดดิ
เย้
เอ็งไม่จับนายดึงไว้ของหนึ่งว่า เออ อาดน้องเต็มเบรกเต็มเบรกมันมันมัน
จนหัวได้สวย
มาแล้วมาแล้ว อาดู สามตัวเลยมีแต่บิ๊กๆเลย คุ้มแล้วเรานี่
รอบดึกอันนี้ใช้รอบดึก
ยอดเลย
เนื้อ
เออ อ่ะเดินต่อ
เก็บไม่ถูกหรอก ถูกบ่วง เฮ้ยน้อง
เอาเอาเอาโอ้เอา มีสันมีสันใหญ่ไหม
ใหญ่ใหญ่ใหญ่อู้
ฮะ
รุ่นเดียวกันครับไซส์เดียวกันครับไซส์เดียวกันครับ
บิ๊กเยอะเนี่ย โอ้โหน้อง โอ้ อือ น้องเอ้ย เออ ครับน้อง เอา เปิด ดูดิ ของทั้งเบิดของเราทั้งเบิด
จะจำ จะจำหางอีกแล้ว
อ๋อนี่ นี่นี่ มันเข้าไปเดี๋ยวนี้ ไหน
สองตัวนี้
โอ้
รู้เรื่อง
เต็ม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 
หาที่เก็บตก
เอ้ย มันมันมัน ขอทีละตัวพอแล้วนี่ไม่ขอได้เยอะหรอก
<laughs> ขนาดนี้เลยพี่ ใช่
อืม เอ้ยมันคัก
กับบ่เห็นงาน
โอ้สิออกดีวันนี้
เดี๋ยวนะ
โอ้พี่น้องโอ้ยโอ้ถึงแล้วพี่น้อง
อู้ เดี๋ยวครับโชคใหญ่ไหมใหญ่จริงบ้าอู้
ถึงแล้วถึงแล้ว เออถึงแล้วถึงแล้วพี่น้อง
ใหญ่จริงโชคเว้ย หางกุดหางกุด
คัก
หางกุด
หางกดดิ เออใหญ่คักใหญ่คัก
โอ้ออกจะดูครับ บ่พอน่าจะติดนานแล้วเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่ดุมๆอ่ะพี่
อู้กัดอยู่เนาะ จับวะ กดเลย เออในโชว์มันดิพี่
เอ้ย น้องกันพี่น้องกัน
โอ้ยมานมานมานเช้านี้
ทีละโตทีละโตโอ้ติดเอวอีก เอวพาดคอโอ้หางขาดเลย ถอนถอนถอนในจับหาง อืมโหพอหลุด
เออ นี่แม่นี่แม่
โอ้ติดนานแล้วเนาะ
อืม โอ้กัดจนเกือบหักหมดเลย
ขาพันอะไรต้อง
พันขาด้วย โพไปไหนไม่รอด
มันก็ไปนู่นแล้ว
โอ้เกือบหักเกือบขาดได้ดูวงนี้ เออดูมันกัดพี่น้อง
เออ น่าน่ารู้ครับ
โอ้ย มัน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  ไปมีรุ่นอีก มันคักมันคัก เฮ้ย
เช้านี้ที่รอคอย
โอ้ นี่พี่น้องสามตัวแล้วเนี่ย
นี่น้องเอ้ย
เอ้ ย
ไอ้ด้วน
อ่ะครับผมเอาเลยครับ เอาเลยครับผมเอาเลยครับ
ตัวใหญ่เลยครับ
เออพี่น้อง
เอ้ย
แท้ของแท้ของแท้ของแท้ เรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลยแบบนี้ เรียบร้อยเลย นี่
ติดเอวติดเอว
เรียบร้อยเลยครับ
ดูกัดติดนานแล้วนี่
ใช่ไหม
ใช่พี่ กัดลวดกัดลวดกัดลวด
เออมันมันมัน นี่ทางออกทางออกเป็นไงล่ะที่ทางออก วิ่งมาจากไหนเนี่ยอย่าบอกตรงนั้นไม่ชน
เนี่ย
อืม
ไม่ชน มันจะนู่นหรือเปล่า
อ่า ตามสูตร เรียบร้อย
ทีละตัว
ว้ากิโลแล้วเนี่ยเมื่อคืนก็สอง
ลวดผมเลยพี่ <laughs> ได้มันแล้ว
เว้ยไหนอย่าเพิ่งดวงอย่าเพิ่งดวงถ่ายก่อน
ลวดคู่ครับลวดคู่
โอ้ตัวขาเมื่อคืน
ตัวขาวเมื่อคืนนี่ <laughs> เอ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อย
หายสงสัยหายสงสัย
ลา ตัวขาดเมื่อคืนครับนี่ลวดติดมา
นี่ รถติดมาครับ มาจนได้มึงนี่ใหญ่ดู
เรียบร้อยเรียบร้อย
ขาดสิบสองเจอสิบสามครับ อยู่เลย โฆษณาราคาลวดตัวนี้ นี่หมานี่หมา นี่หมานะหมานี่ หมากันไอ้สองตัวเนาะนี่เนาะ
คืนเช็คเก็บเรือเนี่ยวะ ใช่ไหม
ไม่เหลือ
ฮะ
ไม่เหลือ
ใช่นี่
ใช่
หมดเลยนี่
หมดเลย ก็มาสบอกอย่างสุดท้ายนี่
เออ
ตกสะ ท้ายต้องสะต้องสะต้องท้าย
ใส่ใส่มันใส่จนเกือบหมด อัดพอ ถ้าอัดก็ไม่ได้อีก
ถ้าอัดมันยังมีที่ออกนะ
อืม
กัดแล้วนายจะออกเลยเนาะ กัดแล้วก็นายจะออกเลย เป็นเป็น ของเลียวสุดดาวแล้ว
งอยางหลุดอีก อ๋อโอ้โอ้ตัวไหนมันถูกอ่ะ เลือดติดเรื่องเก็บได้ ว่าเรื่องนี้พีชีพเลยตัวนี้
เหลืออย่างแล้ว
หลายอันอยู่ด้วยนี่ยังไม่ได้เปลี่ยนด่วนอยู่บ้านใช่ไหม
ใช่
ถึงไม่สามสิบบาท
เยอะนะเยอะตรงนี้ คิดว่าเยอะนะ ทางในก่อนนั่นแหละ นี่ทำไมอ๋อที่ติดตรงนี้
เดี๋ยวนะหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
หมดแล้ว สอนลูกจะนอนทอดสระเรา ไม่ขี่ผ่านเรากินเลย
อืม
โอ้หายไปแล้วพี่เอ้ย
เก็บของเรียบร้อยแล้วครับ ชมผลงานครับผม
เปรงเปรง
ลองหนึ่ง สอง สาม สี่ตัวครับ เรียบร้อย สี่ตัวใหญ่เช้านี้ ครับ ประมาณนี้ สวยๆใหญ่ๆครับ
รอยมันโดนยิงกันนะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับผม บาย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 